สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่ถนนเพลินจิตนะครับด้านบนของเราคือ BTS ชิดลมนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปอันนี้คือกำลังจะเดินไปที่ ตรงแยกราชประสงค์นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ สำหรับ รถเมล์ที่จะผ่านมานะครับไหนดูซิ อันนี้คือสถานีชิดลมทางออก2ครับสาย2540 48 501แล้วก็508มาเดินเล่น <laughs> เนี่ย ทางออก2 BTS ชิดลม เดินยาวๆ โอ้ สาธุ เฮ้ยหลุย อยู่ข้างหน้า มีคนมาถ่ายรูปตรงนี้กันเยอะนะ ตรงหลุย ป้ายหลุย อันนี้คือเกสรอมรี เกสรอมรี เอ้าไม่ใช่เป็นเกสรอมรินทร์เหรอ อ๋อตัวเอ็นมันโดนค่ำมันโดนค่อมอยู่ตรงนั้นก็เลยเป็นอ่านตรงนี้เป็นเกสรอมรีจริงๆมันคือเกสรอมรินทร์นะครับ ด้านในสวยมากนะทุกคนแต่ว่าไม่ได้พาไปดูแล้ว คือพาไปดูบ่อยแล้ว นี่พามาเดินเล่นในโซนด้านในนะฮะของกรุงเทพมหานครนะครับ พามาดู <laughs> นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ นักท่องเที่ยวเต็ม คือนักท่องเที่ยวอ่ะเขาก็แต่งตัวตามสไตล์คนไทยเนาะ บางคนก็คืออาจจะมาใหม่ไงก็แต่งเต็มไงบางคนน่ะ แต่ว่า <laughs> อยู่ไปนานๆก็เริ่มรองเท้าแตะนะ <laughs> นักท่องเที่ยวเดี๋ยวนี้ก็คือ ค่ะกางเกงเสื้อยืดกางเกงขาสั้นรองเท้าแตะกันเยอะแล้วนะ แรกๆอาจจะมาแบบจัดเต็มอยู่ถ้ามาไม่นานถ้าอยู่นานๆคือชินกับ วัฒนธรรม คนไทยอะไรก็ได้คนไทยสบายๆ เอราวัณแบงคอกนะครับ ด้านหน้าของเราก็คือ ท้าวมหาพรหม พระพรหมเอราวัณ อู้ เซ็นทรัล โอ้คนเยอะมากเลยอ่ะ ดูดิด้านในรถไฟฟ้ามานะ ดูแบบว่า <laughs> ดูวุ่นวายดีจังเลยดูวุ่นวายดูคนเยอะดีจังเลย ถนนราชดำรินะครับด้านใน นี่พระพรหม เดี๋ยวเราให้แบบ เขาก็จะมีป้ายข้อมูลไว้ให้นะว่า เนี่ย เดี๋ยวอะไรท้าวมหาพรหม ไปดูด้านใน เดี๋ยวเราไปอีกฝั่งเดี๋ยวไปอีกฝั่ง ไปทางนี้ดีกว่า นี่ก็คือบรรยากาศของท้าวมหาพรหมเอราวัณนะครับ อยู่ข้างๆเอราวัณ ก็เดี๋ยวเราข้ามถนนไปฝั่งด้านนู้นดีกว่า ปกติแล้วว่าซันจะไม่ค่อยได้เดินลงมาด้านล่างนะเวลามาแบบชิดลมปุ๊บก็จะเดินสกายวอล์กไปที่เซ็นทรัลเวิลด์เลยหรือว่าเดินไปสยามเลยอะไรแบบนี้นะฮะ ไม่ค่อยได้มาฝั่งนี้ ไม่ค่อยแบบเดินด้านล่างเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไปเดินเล่นด้านล่างกัน นี่คือบรรยากาศนะครับถนนด้านนี้เป็นถนนเพลินจิตนะฮะ เราข้ามมา สาย511รถเมล์ ท้าวมหาพรหมอยู่ฝั่งด้านนู้นนะครับข้ามถนนมาแล้วก็ เดินเล่นๆได้แล้วก็มาดูบรรยากาศกันว่าเป็นอย่างไรบ้างอันนี้คือเป็นเกสร วิลเลจ ด้านหน้าก็คือเป็นเซ็นทรัลเวิลด์ อันนี้ถนนนี่ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เป็นถนนราชดำรินะครับ โอ้โห เดี๋ยวเราแบบพาข้ามไปดูฝั่งด้านโน้น ท่านก็ยังไม่ได้เอาแบบ ต้นคริสต์มาสลงนะเพราะว่า ก็เพิ่งผ่านแบบ คริสต์มาสแล้วก็ผ่านปีใหม่ไปไม่กี่วันนะฮะ เดินเล่นๆไป เดี๋ยวเราค่อย เดินหยอด ดูบรรยากาศตอนค่ำอ่ะ ว้าแสง เดี๋ยวพาเดินดู นี่คือ ที่นี่ก็น่าจะเนี่ยแบบเวลาของห้างกับของทางราชการทำแบบ พื้นเสมอกันก็มันก็จะดูกว้างขึ้นเนาะพื้นที่ในการเดินมันก็ดูเดินง่ายขึ้น ด้านใน ของเกสรถ้าเราเดินตรงไปเรื่อยๆนะครับ เดินตรงตรงตรงไปเรื่อยๆก็จะเป็นบิ๊กซีแล้วก็เป็นประตูน้ำ ว้า อลังการ แต่ว่าแถวนี้รถติดนะ มันจะมีแบบว่า ด้านในเซ็นทรัลเวิลด์เซ็นทรัลเวิลด์ก็ใหญ่อยู่นะทุกคนเดินมาทีไรก็หลงทุกที อ๋อ514โอ้ยนั่ง514กลับบ้านได้นะเนี่ย พามาเดินดูบรรยากาศกับกรุงเทพโซนด้านในนะ เนี่ยเราจะไปเดินตรงนู้นเลยแล้วก็เดี๋ยวค่อยเดินย้อนกลับมา เดินไปเรื่อยๆยาวๆดูบรรยากาศแบบยาวๆว่า มีอะไรน่าสนใจ คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ด้านนู้นคือ เซ็นทรัล เนี่ยถึงแล้ว คือบิ๊กซีสาขานี้เป็นบิ๊กซีที่คนจีนชอบมากเลยนะ <laughs> คนจีนจะมาหอบของหอบอะไรเป็นแพ็คเป็นแพ็คกลับประเทศนะที่บิ๊กซีราชดำริเนี่ย คือเข้าไปปุ๊บเห็นคนจีนเยอะเลยแหละ เวลาเขาจะกลับบ้านเขาก็จะมาซื้อของที่มันเป็นของไทยอ่ะ กลับบ้าน ยาดมยาอมยาลมยาหอมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้คือ ป้ายรถเมล์นะครับ นี่มันจะมีสายเมล์รถเมล์เนี่ยสายเหล่านี้ที่ผ่านนะทุกคนสาย2 1 3 1 4 5 4 7 3 7 3กไก่7 4 7 6 7 7 1 0 7 2 0 4 5 0 4 5 1 1 5 1 4แล้วก็ A3 แต่ว่า73กไก่มันไม่มีแล้วปะ เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ไป กำลังเดิน เล่นนะเดินดู เดินเอา feel <laughs> เดินเล่นเอา feel เอาแบบบรรยากาศแบบสบายๆ หาอะไรกินดีนะนี่ The Market อุ้ย The Market มีของขายด้วยทุกคน The Market Bangkok โอ้ ประตูน้ำ เดี๋ยวเดินไปทางนี้ อ๋อ นี่ไงด้านในของ The Market เขาก็จะมีขายของกินด้วยนะ ผมมีโต๊ะขายของกินแล้วก็มีโต๊ะนั่งกินแบบสบายๆ นี่ไง เดี๋ยวเราจะพาเดิน ไปดูตรงท่าเรือประตูน้ำไปเลยยาวๆไปเลย คนเยอะเชียว ตรงนี้ R Walk นะครับ R Walk ก็เชื่อมไปถึงนู่น เชื่อมไปถึงแพลตินัม ตรงนี้ราชดำริซอย2โอ้ขนุนหอมขนุนมาก หอมขนุนมากขนุนน่ากินเชียว ตู้ ATM ด้านข้างนี้เป็นธนาคารกรุงเทพนะครับสาขาประตูน้ำ ตอนนี้คือ อยู่ที่ราชดำริซอย1 204 204นี่ก็ผ่านบ้านเราอ่ะ ที่เนี่ยมีรถผ่านบ้านเราหลายคันนะอย่างสาย70สาย73เฮ้ย สาย73 514สาย204สาย7ประมาณเนี้ย ที่จะผ่านบ้านเรา อันนี้เป็นคลินิกเนาะ อ๋ออันนี้เป็นแบบว่าศูนย์นวดเท้า ศูนย์ นวด เท้านวดขา ร้านข้าว ก๋วยเตี๋ยวหมู <laughs> กินข้าวร้านนี้ดีกว่า นี่พามาดูท่าเรือสะพานประตูน้ำ เนี่ยสะพานเฉลิมโลกพ.ศ. 2451 นี่เลย ท่าเรือประตูน้ำ สวยงามสวยงาม ด้านหน้าก็คือด้านขวาพาราเดียมด้านซ้ายตรงนั้นจะเป็นแบบแพลทินัมนะครับแล้วก็มีร้านขายของเยอะแยะเลย โอ้อันนั้นคือตึกใบหยกนะครับด้านหน้า เนี่ยถ้าเดินไปอีกหน่อยนึงแล้วก็ไปทางซ้ายมือตรงนี้จะเป็นแบบประตูน้ำนะตลาดประตูน้ำ มีอมรี โอ้บรรยากาศแบบพระอาทิตย์กำลังจะตกดินสวยมาก ชิบเดี๋ยวเราลองมาทางนี้อ๋อนั่นไงอันนี้คือห้างพาราเดียม นะทางนั้นคือพาราเดียมนะครับ อ๋อ เรา ออกไปนู้นแล้วก็ขึ้นบนสกายวอล์กบนแบบอาร์วอล์กกลับไปดีกว่านะทุกคน เนี่ยเห็นนะ เราต้องไปทางนู้น ด้านนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับของประตูน้ำนะก็จะมีแบบว่าเรือมาจอดรอนะเพื่อที่จะให้บริการลูกค้าคลองแสนแสบนะครับ คลองที่ยาวที่สุดในประเทศไทย เดี๋ยวเดินตาม นี่คือ R Walk นะครับ R Walk ก็จะเริ่มตั้งแต่นู้นเลยนะตั้งแต่แบบ ติดกับ BTS ชิดลม แล้วก็เชื่อมต่อออกมาทางเกสรวิลเลจนะครับแล้วก็ยิงยาวมาเรื่อยๆเนี่ยผ่านบิ๊กซีผ่านเดอะมาร์เก็ตนะครับแล้วก็อ้อมมาทางแบบเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็ยาวมาถึง แพลทินัมแฟชั่นมอลล์นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านนี้ ว้าว รถ ไป <laughs> ทุกคน น่าจะเดินแค่นี้นะเพราะจะเดินเล่นเรื่อยๆเมื่อกี้เดินไปเนี่ยด้านข้างตรงเนี้ยเมื่อกี้ไปถ่ายตรงคลองแสนแสบแล้วเดินตกตรงเนี้ย <laughs> เส้นพลิก <laughs> เส้นพลิกนิดนึงรู้สึกแบบเอ๊ะ ทำไมแบบว่าเดินแล้วมันแบบจิ๊ดจิ๊ดเมื่อกี้มันเดินตกตรงนี้ไงเมื่อกี้ เราไม่ได้มองแบบว่า มันเป็นพื้นต่างระดับ ก็อาจจะเดินแค่นี้แหละทั้งนั้นนะ <laughs> เดี๋ยววันหลังพามาเดินใหม่ บรรยากาศแบบช่วงเย็นนะครับตอนนี้เวลา5 โมงเย็นนะ5 โมงเย็นแต่คือ ก็ยังสว่างอยู่ <laughs> ปกติ5 โมงเย็นมันก็ประมาณนี้แหละเนาะ จริงๆหน้าหนาวมันต้องแบบมืดแล้วนะ5 โมง6 โมงเย็นต้องมืดตื้อๆแล้วนะ เมื่อก่อนเนาะตอนนี้ไม่ใช่แล้ว อากาศไม่หนาวแล้ว The Market Bangkok เดินไปอีกนิดนึงก็ ถึงแล้วเนี่ยเซ็นทรัล อ๋อด้านนี้เขามี เท้าศาลท้าวมหาพรหมธาดา เทพผู้สร้างอยู่ตรงนั้น อยู่หน้า The Market นะครับ ยาวๆ สวยจังเลย The Market คือห้างมันเยอะไงตรงเนี้ย <laughs> ดูดิ เกสรวิลเลจบิ๊กซีเดอะมาร์เก็ตเซ็นทรัลเวิลด์ คือเรียงกันเลย แล้วไปไม่ไกลนี้ก็คือไปแบบพารากอนอีก อันนี้ศาลพระตรีมูรติแล้วก็พระพิฆเนศนะครับ อ๋อ นี่ทุกคนลงมาด้านหน้า เซ็นทรัลเวิลด์ ป้ายรถเมล์ ไหนอะที่เขาบอกว่าทำทางเท้า อันนี้คือทางเท้าเดิม เอามันต้องเดินไปด้านนู้นเหรอ เขาบอกว่าเซ็นทรัลเวิลด์ทำทางเท้าใหม่ อันนี้ยังเป็นอันเดิมอยู่นะ ไหนลองเดินดู ก็คือส่องทางเท้าให้ทุกคน <laughs> ส่องทางเท้าเลย ได้เราไปที่นี่ คือบ่เห็น อันนี้มันเป็นทางเท้าเดิมหมดแล้วนะเนี่ย อ๋อนี่ไง ครึ่งหนึ่ง อ๋อมันไม่ได้ทั้งหมดนะทุกคนมันเป็นแค่ ครึ่งหนึ่งนี่ อ๋ออยู่ตรงนี้นี่เอง เฮ้ยเขามีแบบ เขามีป้ายด้วยอ่ะ เนี่ยทางเท้าใหม่ เดี๋ยวเราเดินไปเราเดินกลับ <laughs> เพราะเดี๋ยวเราจะมานั่งรถเมล์ด้วย73อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองนี่แบงคอก ไหลนี่ไงก็คือทำครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งยังไม่ได้ทำ เฮ้ยเพลง อ่ะไปเดี๋ยวเดินไปเดินดูเนี่ยเขาก็ทำแบบว่าเยอะแยะอยู่นะ ก็ยาวอยู่แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้สุดทางนะ อันนี้คือเป็นแบบ นะ อ๋อนี่ไงมันมีป้ายอันนี้ด้วยเล็กๆอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเดินยาวๆไป นี่มีป้ายนี่ ไปดูซีแบงคอก อ๋อมันคือยาวไปจนถึงแยกราชประสงค์ก็คือไปแบบหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งยังเป็นอันเดิมอยู่น่าจะไม่ได้ทำ น่าจะทำครึ่งหนึ่ง นี่ต้นคริสต์มาส ยาวมาถึงแยกราชประสงค์เลย นะ นี่ไง ทางเท้า พามาเดินชมนะครับ อ๋อ มาถึงนี้ หมดแล้ว เดินยาวๆ โอ้ อ๋อนี่ มันก็จะสุดทางประมาณนี้นะ เซ็นทรัลเวิลด์ แล้วก็ สามารถที่จะ เดินทางปึ๊บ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 ไปอะไรเงี้ยนะ ประมาณนี้แหละทุกคน มันก็จะเชื่อมต่อไปกับทางนี้ ทางนี้ก็คือเดินไปสยาม ถ้าใครจะไปสยามก็คือไปทางนี้ ตึ้งตึ้งตึ้งแล้วก็เดินยาวๆไปได้เลย หมดแล้ว ประมาณนี้แหละเซ็นทรัลเวิลด์ ทางเท้าหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ ไป เดี๋ยวเดินย้อนกลับไปเราจะไปรถไฟฟ้าหรือว่าเราจะไปรถเมล์ดีทุกคนรถเมล์มัน น่าจะรถติดปะ กลัวรถติด ดูดิรถแบบเยอะมากเลยอะ ไปเดี๋ยวเราเดินย้อนกลับไปพาทุกคนเดินย้อนกลับไป นี่เดี๋ยวไปดูต้นคริสต์มาสหน่อยหนึ่ง ก่อนเดินทางกลับ นี่นะครับ เซ็นทรัลหนู ตอนนี้คือ หมดปีใหม่ไปแล้วเขายังไม่เอาไปเอาออกเนาะ น่าจะแบบไว้ยาวๆอีกระยะหนึ่ง เดินเดินเดินเดี๋ยวไปรอรถเมล์ที่ป้ายรถเมล์หน้าเซ็นทรัล เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันว่าเป็นยังไงบ้าง เห็นข่าวเห็นเพจต่างๆแชร์เรื่องของรถสามล้อรถแท็กซี่แย่งเลน รถเมล์อะไรเงี้ยเดี๋ยวเราไปดูกัน <laughs> ว่าจะเป็นยังไงบ้าง บรรยากาศมันจะเป็นเหมือนที่เขาบอก ที่เขาแบบว่า พูดกันหรือเปล่าที่เขาโพสต์กันหรือเปล่า ลงทางนี้เลยเดี๋ยว ปั๊บปั๊บปั๊บ อุ้ย74ไม่ทันแล้วมั้งเนี่ย แต่เอ้ยเดี๋ยว <laughs> ไม่มีตังค์เหมือนจะไม่มีตังค่ารถนะเราต้องไปกดตังค่ารถก่อนปะ เฮ้ยนู่นเราเดินไปทางนู้นเนี่ยเราต้องไปกดตังค์เดี๋ยวขอดูตังค์ก่อน74มา โอ้โหเฮ้ยสวยเชียวพื้น นี่เลยนะทุกคน <laughs> ว่าเลนในสุดเป็นเลนรถเมล์ แต่ว่าก็เนาะ นี่มันก็จะมีแบบ เป็นพื้นอย่างเงี้ย สวยๆอ๋อเขามีแบบเป็นพื้นยาวๆน่ารักน่ารัก อ๋อมันเหมือนกันนะเมื่อกี้เหมือนกับอันเมื่อกี้เลย อ๋อ โอ้ยนี่ Bangkok City of Life ถ่ายไว้ อ๋ออันนี้คือ เฮ้ยมันเป็นแบบรูปเดียวกันน่ะ อ๋อนี่ไงเขามีป้ายบอกอยู่ทุกคนว่ารถทุกชนิดใช้ช่องทางซ้ายสุดได้ก็คือไม่ได้เป็นเฉพาะรถเมล์ แต่ว่าเขาให้รถเมล์เข้าช่องซ้ายสุดแต่ว่ารถอื่นก็เข้าช่องซ้ายสุดได้เหมือนกัน นี่ป้ายรถเมล์ ก็คือเขาน่าจะแบบยกเลิกกัน ให้ รถเมล์เข้าซ้ายสุดละมั้ง รถมันเยอะ